ครับก็สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับช่อง Bao rin นะครับ ตอนนี้ก็อยู่เพชรบุรีนะครับ อยู่แถวแถวตลาดกิ่งเพชรนะครับ ทางฝั่งขวานะ ออกมาจากแยกอุรุพงศ์นะครับ ผมมาจากทาง แยกยมราชนะ ยมราชมาอุรุพงศ์แล้วก็มา แยกเพชรพระรามนะครับตอนนี้ กำลังจะขึ้นสะพาน ราชเทวีนะครับ สะพานข้ามแยกราชเทวี บรรยากาศยามเช้านะครับภาพก็อาจจะย้อนแสงหน่อยนะ แยกราชเทวีนะครับมุ่งหน้าไปประตูน้ำนะครับ นานมากแล้วนะครับที่ไม่ได้มา ทางนี้นะ วันนี้ส่ง ส่งของเสร็จนะครับก็มาส่งของ เหมือนเดิมนะครับ ส่งของให้ลูกค้า งานที่ผมทำเสร็จแล้วนะครับก็เอามาส่ง ส่งเสร็จก็กลับนะครับ ก็จะรีวิวถนนหนทางนะครับให้พี่น้องได้ดูกัน ถนนเพชรบุรีนะครับ มุ่งหน้าไปแยกประตูน้ำ ไปแยกอโศก ไม่ใช่นะครับใช่ใช่แยกอโศกแหละ อโศกเพชรบุรีแล้วก็ไปคลองตันนะครับ คลองตันแล้วก็พัฒนาการกันเลยนะ ถนนเส้นนี้ไปถึงสถา ไปถึงสนามบินนะครับสุวรรณภูมิได้เลยนะครับ ถ้าวิ่งเส้นนี้นะ บรรยากาศยามเช้านะ สิบโมงยี่สิบนาทีนะครับ เป็นวันจันทร์วันนี้นะครับ ก็เป็นเวลาเร่งด่วนอยู่ รถก็ติดนะครับรถเยอะเลย เพชรบุรีแถวประตูน้ำนะครับ เราก็จะหาจังหวะออกซ้ายนะครับ จะ เลี้ยวตรงจะไปเลี้ยวข้างหน้านะแยกประตูน้ำเลี้ยวเข้า ราชดำรินะครับ ไปทางเซ็นทรัลเวิลด์ ไม่รู้ว่าภาพนี่มันจะย้อนแสงไปถึง นู่นเลยนะครับเพราะว่าถ่ายยามเช้านี่ ดวงอาทิตย์มันขึ้นทาง ด้านหน้านะครับ อันนี้คือประตูน้ำนะครับนี่ประตูน้ำเพชรบุรีสิบเก้านะ ด้านขวานี่ก็เป็นห้างแพลตินัมนะครับ ที่เลยมาแล้วก็เป็น ห้างพันทิพย์นะพันทิพย์เก่า อันนี้คือห้างแพลตินัมนะครับ ไม่ได้มานานนะครับไม่รู้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับประตูน้ำ นี่ รถที่ขึ้นสะพานนะครับก็จะไปทาง ถนนชิดลมนะครับไปทาง คลองตันนะครับหรือว่าไปขึ้นทางด่วนนะ รถที่ขึ้นสะพานไปนะครับ เป็นสะพานข้ามแยกประตูน้ำ นี่เป็นสามล้อนะครับสามล้อตุ๊กตุ๊ก ตุ๊กตุ๊กไทยแลนด์นะครับ นี่เป็นโรงแรมนะ โรงแรมอา อามาลีนะ สำหรับหัวมุมนี่นะครับหัวมุมด้านซ้ายนี่ที่ว่าเป็น ตึกแถวเก่าๆนะครับนี่เขากันสังกะสีไว้นะ ยังไม่รู้ว่าจะสร้างเป็นอะไรนะครับน่าจะเป็นคอนโดนะครับ เขามีรูปตัวอย่างให้ดูนะ อันนี้คือแยกประตูน้ำนะครับเลี้ยวซ้ายจะไปถนนลาดปรารภนะ เลี้ยวขวาทางนี้ก็ นี่เป็นนักท่องเที่ยวนะครับ มาทางนี้ก็จะเป็นถนนราชดำรินะครับ เลี้ยวมาทางเซ็นทรัลเวิลด์นะครับนี่ สะพานข้ามคลองแสนแสบ ด้านขวาก็เหมือนเดิมนะครับเป็นสกายวอล์กนะครับสกายวอล์กทางเดิน ที่สวยงามนะครับเป็นที่นิยมของ คนที่มาเที่ยวนะครับหรือว่าชาวต่างชาตินะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นบิ๊กซีนะครับบิ๊กซีราชดำริ ที่มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเยอะๆนะครับ ทางนี้ก็จะเป็นเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ ห้างเซ็นทรัลเวิลด์นะครับนี่ เซ็นทรัลราชดำรินั่นแหละ ทางนี้ก็จะเป็นสี่แยกราชประสงค์นะครับนี่รถไฟฟ้า วิ่งมาพอดี ภาพนี่แดดส่องเข้ามานะครับเป็น ข้างหน้าจะเป็นสี่แยกราชประสงค์นะ เลี้ยวขวานี่จะไป ไปปทุมวันนะครับไป ทางสยามสแควร์นะ เลี้ยวซ้ายก็ไปเพลินจิตนะครับ เพลินจิตสุขุมวิทนะ ตรงไปก็ศาลาแดงสีลมนะครับ อันนี้คือสี่แยกราชประสงค์นะครับ รถกำลังเยอะเลยนะเวลาตอนนี้ สิบโมงครึ่งนะครับ สิบโมงยี่สิบเจ็ดนาทีนะครับ เลี้ยวขวานะครับถนนพระรามหนึ่งนะครับไปปทุมวัน มาบนคลองนะครับเลี้ยวซ้ายไปทางสุขุมวิทนะครับ นี่ครับนี่คือศาลพระพรหมนะครับ ศาลพระพรหมนะครับ ก็ยังมีคนมานิยมมา นักท่องเที่ยวนะครับหรือว่าคนไทยมา เที่ยวมากราบไหว้นะครับขอพรกัน นี่คือถนนราชดำรินะครับนี่ มุ่งหน้าไปนู่นเลยนะครับทางสวนลุมพินี ไปแยกศาลาแดง สีลมนะครับพระรามสี่อย่างนี้นะ ก็เป็นเส้นทางรถไฟฟ้าด้วยนะครับสายสีเขียวอ่อน ถนนราชดำรินะครับ ไม่รู้ว่าภาพจะออกมาเป็นยังไงนะครับเพราะว่า มัน แดดมันส่องเข้ามานะครับ เราก็จะขับไปเรื่อยๆนะครับ เริ่มจากถนนเพชรบุรี ฝั่งขาออกนะครับ แล้วก็มาเลี้ยวที่ แยกประตูน้ำนะครับเข้ามาที่เซ็นทรัลเวิลด์ มาราชดำรินะครับ นี่คือบรรยากาศถนนในกรุงเทพมหานครนะครับถือว่าเป็น แหล่งใจกลางนะครับความเจริญ หูเจริญตานะครับตึกสูงๆสวยๆนะครับ ก็จะอยู่ทาง ฝั่งทางนี้นะครับทางด้าน ด้านกรุงเทพด้านในนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสามแยกราชดำรินะ เลี้ยวซ้ายนี่เข้าถนนสารสินนะครับ ไปถนนสารสินไปหลังสวนนะครับ ส่วนด้านซ้ายก็จะเป็น สวนลุมพินีนะครับ นี่คือสวนลุมนะครับด้านซ้าย เราจะวิ่งตามเส้นทางรถไฟฟ้านะครับสายสีเขียวไป ทางสีลมกันเลย <coughs> ตรงนี้จะเป็นแยกศาลาแดงนะครับ อันนี้เป็นสะพานไทยญี่ปุ่นนะ แยกศาลาแดงตัดกับถนนพระรามสี่นะครับ นี่นะครับสะพานไทยญี่ปุ่น ถ้าไปทางซ้ายโน่นนะครับก็จะเป็นสะพานไทยเบลเยียมนะ ออกซ้ายนี่จะไป คลองเตยนะครับ ออกขวานี่ไปสามย่านไปหัวลำโพงนะ นี่คือแยกศาลาแดงนะครับ ก็ไปกันต่อนะครับนี่เข้าถนนสีลมนะครับตรงไป ถ้าไปทางนี้ก็ไปหัวลำโพงนะ นี่นะครับตอนนี้เราก็มาที่ถนนสีลมนะครับ ถนนสีลมนี่ ตั้งแต่วิ่งมานะครับจากราชดำริแยกประตูน้ำนะครับก็จะไม่มีเสาไฟฟ้า สายสื่อสารนะครับ มา เส้นสีลมก็เหมือนกันนะครับนี่เป็นสถานีศาลาแดงนะ เป็นถนนที่ไม่มี เสาไฟฟ้าไม่มีสายสื่อสารนะครับ เอาลงดินหมดนะ นี้เป็นถนนคอนแวนนะครับเลี้ยวซ้ายไปออกสาทร วันนี้พาพี่น้องเลาะนะครับ หลังจากที่เรา ทำงานนะครับส่งของเสร็จแล้วนะครับก็ มารีวิวบรรยากาศให้พี่น้องดูกัน นี่เป็นถนนสีลมนะครับ เป็นถนนที่ดู สะอาดนะครับ ด้านซ้ายจะเป็นธนาคารกรุงเทพนะครับ สำนักงานใหญ่นะ ซอยสีลมซอยสามนะครับนี่เป็นแบงก์กรุงเทพสำนักงานใหญ่นะ สีลมซอยห้านะครับสมัยก่อนนี่เป็น เขาเรียกว่าเป็นซอยละลายซับกันเลยนะครับมี ขายของนะครับในซอยนี้ โอ้โหคนเวลา คนที่ทำงานในออฟฟิศนะครับพักเที่ยงนี่ เขาเดินออกมาซื้อของกัน เยอะมากนะ ด้านหน้านี้จะเป็นแยก สีลมนราธิวาสนะครับ นี่เราจะเห็นรถไฟฟ้าวิ่งอยู่ด้านบนนะ เป็นถนนนราธิวาสนะครับด้านหน้านี้ตัดกับถนนสีลมนะ เลี้ยวขวาจะไป สุรวงศ์นะครับเลี้ยวซ้ายจะไปที่ แยกสาทร ไปออกพระรามสามได้นะ ถนนสีลมก็ตรงไปนะครับตรงไปนู่นเลยบางรัก ครับไปกันต่อนะครับ แยกสีลมนราธิวาสนะครับนี่เลี้ยวซ้ายไปสาทรนะ สาทรไป พระรามสามกันเลยนะถนนนราธิวาสนะครับ สำหรับถนนสีลมนะครับก็ตรงไป เป็นถนนไร้สายนะครับ ไม่มีเสาไฟฟ้าไม่มีสายสื่อสารนะครับ ก็เคยมารีวิวให้ดูกันแล้วนะครับหลายครั้งเหมือนกัน แต่ว่านานแล้วนะ อันนี้แยกเดโชนะครับ เป็นถนนที่สวยงามนะครับร่มรื่นมี ต้นไม้นะครับเขียวสวยงามกันเลยสบายตาดีนะครับ เหมือนกับเป็น เมืองหลวงนะครับแต่ว่ามีต้นไม้เยอะนะ ด้านซ้ายนี่จะเป็นวัดนะครับวัดวัดแขกนะ วัดแขกวัดฮินดูนะครับ อันนี้จะเป็นแยกประมวลนะครับออกซ้ายก็ไปสาทร ถนนสาทรนี่จะอยู่ฝั่งซ้ายนะ คู่ขนานไปกับถนนสีลมนะครับ ซอยไหนก็ได้นะครับถ้าเราออกซ้ายนี่เราก็จะไป ถนนสาทรได้เลยนะครับ นี่ก็เหมือนกันนะอันนี้แยก สีลมสิบเก้านะครับ ตีเส้นจราจรนี่ต้องบอกว่า ชัดแจ๋วกันเลยนะครับ ดูดูดูฝรั่งเขาเต้นกันนะครับ ฝรั่งนักท่องเที่ยวนะ นักท่องเที่ยวเยอะนะครับในบ้านเราในกรุงเทพนะครับ โดยเฉพาะชาวเวียดนามชาว มาเลนะครับหรือว่าอินโดสิงคโปร์นะครับจะมาเที่ยวที่มาซื้อของนะครับที่บิ๊กซีราชดำรินะ จะเป็น ห้างยอดฮิตนะครับของชาวต่างชาตินะครับที่มาซื้อสินค้าไทยนะ สินค้าไทยนี่เป็นที่นิยมนะครับของ ประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ด้านหน้านี้จะเป็นแยกมเหสักนะ เลี้ยวซ้ายก็ออกสาทรเหมือนกันนะครับ นี่ แยกมเหสักนะครับ เลี้ยวขวาก็ไป สุรวงศ์นะครับเลี้ยวซ้ายไปสาทร ก็ยังเป็นถนนสีลมอยู่นะ ตรงไปก็แยกบางรักนะครับ ตรงนี้ชิดขวาชิดขวาตรงแยกนี้นี่ขึ้นทางด่วนได้นะครับ ไปขึ้นทางด่วนนะ ทางนี้จะไปสอนอยานนาวานะซอยนี้ ไม่รู้ว่าวิ่งรถทางไหนนะ ด้านหน้านี้จะเป็นทางด่วนนะครับ ไปกันต่อนะครับ ถนนสีลมนี่น่าจะสิ้นสุดตรงนี้นะครับ แยกบางรักนะครับข้างหน้านี้นะ ด้านซ้ายจะเป็นโรงพยาบาลเลิศศิลป์นะ ถ้าเราขึ้นทางด่วนนี่เราก็จะเห็นตึกสูงๆนะครับตรงนี้นะครับ ด้านล่างจะเป็นโรงพยาบาลเลิศศิลป์นะ ข้างหน้าจะเป็นแยกบางรักนะครับ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานี่เข้าเจริญกรุงนะ อันนี้ รอสัญญาณไฟนะครับ แยก บางรักนะครับตรงนี้ ผมก็จะขอจบคลิปไว้แค่นี้นะครับ นี่ครับโรงเรียนอัสสัมชัญนะครับนี่ โอ้นักเรียนนี่ใส่เสื้อสวยกันเลยนะครับ ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ไปต่อกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ